สวัสดีครับทุกท่านยามบ่ายวันเสาร์ครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามบ่ายกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ บ่ายนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อว่านไม้หอมนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปีหนึ่งเจ็ด ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังยันห้านะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับผมพูดไม่ค่อยเก่งและไม่ชอบเล่านิทานนะครับอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะเป็นคลื่น จะฟูจะแห้งมองดูและนวลตานะครับสังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับองค์นี้สภาพเก็บไม่ได้ใช้นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับใบหูทั้งสองข้างนี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับส่วนจีวรใต้รักแร้นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับหน้าอกนี่จะนูนขึ้นสังคตินี่จะเป็นแผ่นกระดานเลยนะครับส่วนการวางมือนี่ก็จะอ่อนช้อยสวยงามนะครับมองไปดูทางด้านขวามือนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับลักษณะมือนี่คล้ายๆกับก้ามปูเลยนะครับหลักการพิจารณาพระขุนแผนผงพรายกุมารปีหนึ่งเจ็ดนะครับให้สังเกตที่นิ้วนะครับปีหนึ่งห้านี่จะแทงเข้ากล้ามเนื้อนะครับส่วนปีหนึ่งเจ็ดนี่จะยกงอนสูงขึ้นนะครับข้อสังเกตง่ายๆนะครับส่วนพระโมคคัลลาพระสารีบุตรรวมถึงฐานบัวนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูด้านขวานี้เราจะสังเกตเห็นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับด้านข้างสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังยันห้านะครับเราจะสังเกตเห็นเลขยันอักขระนะครับจะอ่อนช้อยสวยงามไม่แข็งกระด้างรวมถึงตัวหนังสือเลยนะครับส่วนพื้นผิวพระนะครับจะฟูจะเป็นคลื่นจะแห้งมองดูแลนวลตานะครับสังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นรอยขอบตัดแม่พิมพ์นะครับจะเป็นเส้นตรงขวางเลยนะครับจะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับตะแคงดูที่หน้าอกนะครับหน้าอกนี่จะ ยกงอนขึ้นจะยกเหมือนอกผายขึ้นเลยนะครับคมสันลึกเด่นชัดเจนสังคติก็เช่นเดียวกันนะครับเส้นจีวรใต้รักแร้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่สายแร่ทองคำนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนเส้นจีวรใต้รักแร้นี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับสังคตินี่ ลักษณะจะคล้ายๆกับแผ่นกระดานเลยนะครับหน้าอกนี่จะยกงอนขึ้นเลยนะครับ ส่วนใบหูทั้งสองข้างนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเนื้อหานี่จะฟูจะเป็นคลื่นจะนุ่มนวลตาเลยนะครับสังเกตเห็นพิมพ์ทรงคมสันชัดเจนนะครับทางช่องเบญจวรรณนี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นนะครับ สายแร่ทองคำนะครับโรยตัวกระจายกระจายเป็นผดเป็นเม็ดทั่วพื้นผิวเลยนะครับพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนิคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับสังเกตเห็นฐานบัวนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่ต้อง อ่ากราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับราคาพระสมเด็จนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ทุกๆท่านนะครับ ได้ไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับก่อนโทรมาหาผมนะครับโลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ ศึกษาให้แม่นศึกษาให้ชัดให้เด่นก่อนนะครับ ค่อยโทรมาหาผมนะครับท่านไม่จำเป็นต้องมาเช่าหาพระเครื่องผมก็ได้นะครับไปศึกษาให้ดีก่อนนะครับมีกลุ่มและบุคคลนะครับเอาของสนาม หรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ อยากให้ผู้ติดตามนะครับ หรือผู้เยี่ยมชมก็ดีนะครับ คิดวิเคราะห์ และแยกแยะตามนะครับสังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้นะครับ เขาไม่มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับเขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อคนหนึ่งนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับ เห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี้จะฟู จะแห้งมองดูและนวลตานะครับ ด้านข้างอีกข้างนะครับ สังเกตเห็นรอยขอบตัดแม่พิมพ์นะครับ จะเส้นเป็นเส้นขวางเลยนะครับขึ้นเด่นชัดเจนนะครับสายแร่ทองคำก็เช่นเดียวกันนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ ด้านหน้า ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับในช่องทาง YouTube นะครับ ผมเข้าไปตอบได้ผมก็จะเข้าไปตอบนะครับ จะเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระ และพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะฟูนะครับเป็นคลื่นจะแห้ง มองดูแล้วนวลตานะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามบ่ายนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามบ่ายกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน